ในวันนี้ขอนำท่านมาพูดคุย เรื่องเกี่ยวกับ ความมั่นคงทางอาหาร ในยามวิกฤต จากข้อมูลองค์การสหประชาชาติ ปีพ.ศ. 2560 มีประชากรโลก 7,600 ล้านคน ประเทศจีน มีประชากรสูงสุด 1,397 ล้านคน เป็น 18% ของโลก สหรัฐ 330 ล้านคน 4% ของโลก ประเทศไทย 69 ล้านคน ประมาณ 1% ของโลก โดยทั่วไปประชากรจะเพิ่ม ขึ้น 100 ล้านคนในทุก 10 ปี สำหรับความมั่นคงทางอาหารนั้น องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO ได้มีการสำรวจและจัดทำดัชนี ในปีพ.ศ. 2559 ซึ่งจัด จากประเทศทั้งหมด 113 ประเทศ ประเทศที่มีความมั่นคงสูงสุดคือประเทศสหรัฐอเมริกา รองลงมาคือไอซ์แลนด์ สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และเนเธอร์แลนด์ สำหรับประเทศไทย อยู่อันดับที่ 51 ของโลก ได้คะแนนที่ 59.5 จาก 100 คะแนน มีองค์ประกอบสำคัญในการจัดทำดัชนี 4 เรื่องก็คือ การมีอาหารที่เพียงพอ การเข้าถึงอาหาร การใช้ประโยชน์จากอาหาร และการมีเสถียรภาพด้านอาหาร ครับ ทั้งที่เราเป็นประเทศที่ ส่งออก พืชอาหารนะครับ ทั้งข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดนะครับ แล้วก็ อ้อยและน้ำตาลเนี่ยหลายๆตัวนะครับ แต่เราก็เป็นประเทศที่ ถูกจัดอยู่ในถึงอันดับที่ 51 ของโลกนะครับ ได้คะแนนเพียง 59.5 ซึ่งแสดงว่า ความ มั่นคงทางอาหารเนี่ยก็ไม่ได้มากนักนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ เมื่อเกิดวิกฤต โควิด-19 นะครับ เราเห็นชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องไข่นะครับ ซึ่งก็ มีทั้งราคาสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ขาดตลาด นะครับ แทบจะทันทีนะครับ ที่ เกิดความตื่นตระหนกขึ้น ยิ่งเมื่อรัฐบาลออกมาตรการล็อกดาวน์ เพื่อที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาด ของโรคไวรัสโควิด-19 นั้น ก็ทำให้กิจกรรม เกี่ยวกับการค้าการขาย พลอยหยุดติดล็อกไปด้วย แต่สำหรับการค้าโลก ราคาข้าว ก็ถีบตัวสูงขึ้น เช่น ข้าวสารจากเดิมนะครับ ราคา 11.50 บาท ขึ้นเป็น 17.50 บาท หรือ 6 บาทต่อกิโล มีหลายประเทศแย่งกันซื้อนะครับ เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แอฟริกา นะครับ แต่ประเทศผู้ส่งออกหลายประเทศ ก็ไม่ได้ขายนะครับ หยุดขายชั่วคราว เช่น เวียดนาม กัมพูชา จีน อินเดีย พม่า นะครับ เหลือประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ที่ ส่งออกเนื่องจาก บอกว่ามีสต็อกข้าวเหลือจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่า มากแค่ไหนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ แม้ในภาวะ ปกตินะครับ วิกฤตข้าวเหนียวก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อเดือน สิงหาคม พ.ศ. 2562 นะครับ เกิดข้าวเหนียวขาดตลาดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ หากการจัดการไม่ดีพอ นะครับ แต่ท่ามกลางวิกฤตนะครับ ก็มีโอกาสเกิดขึ้น นะครับ เมื่อ ชาวเลราวัยนะครับ ที่อยู่ ภูเก็ตนะครับ ก็ประสบปัญหานะครับ หาปลาได้แต่ว่าไม่มีที่ขายปลานะครับ ก็นำปลามา ตากแห้งแปรรูปแล้วก็ส่ง ไปแลกข้าวกับเครือข่าย เกษตรกรนะครับ ที่ ยโสธรนะครับ ซึ่งก็ เป็นเรื่องดีๆนะครับ เพราะคนหนึ่งก็ หาปลาได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ มีข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนกันได้ตราบใดที่ยังมีอาหาร ให้แลกกันได้นะครับ ครับ เรื่องความมั่นคงทางอาหารนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้อง ดูแลกันอย่างดีนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าวิกฤตโควิด-19 เนี่ย จะยาวอีกแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งที่เรากำลังจะเผชิญ กันอยู่ตอนนี้นะครับ นอกจาก วิกฤตของโรคระบาดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีภัยแล้งอีกนะครับ ซึ่งก็เป็นอุปสรรคนะครับ ในการที่จะ ปลูกข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องพูดต้องคุยกันนะครับ จะได้เตรียมพร้อม นะครับ เพื่อที่จะ ให้สามารถฝ่าวิกฤต โควิด-19 นะครับ ไปได้อย่าง ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยนะครับ มี สุขภาพกายที่เข้มแข็งนะครับ สุขภาพจิตที่ดีนะครับ ที่จะฟันฝ่าวิกฤตคราวนี้นะครับ ให้รอดไปด้วยกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ